ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel ครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ สาม มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมตลาดปลาร้านเร่สวยงามนะอ่ะ รายการก็จะแบบเดี๋ยวจะปรับปรุงรายการใหม่นะ จะแยกเป็น อี พี ตอนๆของปลาแต่ละประเภทดีกว่านะฮะ ให้ลูกค้าที่ ที่ไม่สามารถรับชมได้นานได้เลือกหมวดของปลาดูด้วยนะครับ ผมว่าก็โอเคดีนะอ่ะโอเค เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ ขวัญใจปลาแม่น้ำพี่โรจน์สวัสดีปีใหม่ครับโอ้โหรับทรัพย์รับทรัพย์ตั้งแต่ปีใหม่เลยเนี่ย
นมัสการครับผม
โอ้ย แบ่งแบ่งผมมั่งดิ
เอาได้เลยครับ
เฮ้ยขอบคุณครับ รอเล่นรอเล่นแหมโอเคเก็บแต่พี่น้ำพักน้ำแรง
มีแค่นี้เองเนี่ย
โอ้ย นี่เศรษฐีอะเนี่ย
โอ้โหก็มันแค่นี้เองเนี่ยแต่
แล้วในธนาคารในไหขนาดไหนในไหเอาในไหดีกว่าไหบ้านโป่งไง
เอาแหละ
โอเค อ่ะมาดูริมปลาแม่น้ำนะครับมุมแรกนะพี่โรจน์ ก็จะมีปลากดเผือกนะครับอ่ะดูถุงนี้ใกล้กว่านี่ฮะ อ่ะปลากดเผือกนะฮะ ถุงนึงก็มียี่สิบตัวนะสวยนะอ่ะนี่เดี๋ยวขอดูหน้าตาเขาหน่อย อันนี้ฮะ อันนี้ครับ น้องเขาจะคล้ายๆปลาดุกครับแต่เป็นปลากดเผือกนะหน้าตาประมาณนี้อ่ะโอเค แล้วก็มีปลาปลาเขาดำอันนี้เขาดำนะ ปลาเขาดำนะฮะนี่อ่ะลองดูมุมนี้ นี่เขาดำ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่อ๋อขอบคุณครับ
อันนี้จากสวนครับ
ผมครับอุ้ยดีเลย ทั้งคนทั้งนกทานได้เลยเนี่ย
อ่า
ขอบคุณครับ
คุณคิดว่าเป็นอะไรเนี่ย
เออ คุณสาป่ะครับ
อ่าใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำทำไมลูกเหมือนฝรั่งเลยพี่
อ่าฮะ
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
นี่จากสวนครับสวนข้างบ้านแต่ว่าไปขโมยเขามา
ครับ ขโมยเขามาตายแล้วโอ้ขอบคุณมากครับพี่
อ่าครับผมอยู่ข้างๆกัน
อ่ะฮะ อ่ะครับ อ่ะพี่โรจน์น่ารักนะให้พุทรามาทานอ่ะต่อมาก็จะมีปลาสวายเผือกนะฮะ อันนี้ฮะ สวายเผือก ถุงหนึ่งก็มีสิบสองตัวนะ แล้วก็ปลาปลากดเหลืองนะนี้ ปลากดเหลืองนะ ด้านนี้ปลาช่อนงูเห่านะ สองตัวสี่ร้อยบาทโอ้ไซส์เริ่มโตนะดอกจันมาแล้ว ตัวข้างในดอกจันสวยอยู่นะ อ่ะขอดูหน่อยฮะ นี่ อ่าเนี่ยประมาณนี้นะแล้วดอกจันเริ่มขึ้นนะคลาสสิกอันเนี้ย ตู้จัดขอนไม้ดีๆอ่ะ ใส่ black water หน่อยสวยเลยอ่าโอเคครับ อ่าประมาณนี้เดี๋ยวไปอีกมุมนึงฮะมาด้านนี้นะครับปลาสวายสั้นนะฮะ ราคาตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท ก็ไปขุดเลยหลังยกเลยนะนี่อ่าร้านพี่โรจน์นะฮะ อันนี้อีกตัวหนึ่ง สวายสั้นนะฮะ ร้านพี่ไบร์ทของเราอ่ะ ต่อมานกแก้วนะฮะ นกแก้วนี่อ่ะถุงละสิบตัวนะนี่สวยๆแดงๆพี่โอสิบตัวเท่าไหร่นกแก้วครับราคา
อ๋อ
ต้องพูดราคาก่อน
สิบโลหกร้อยห้าสิบครับ
โอเคสิบตัวหกร้อยห้าสิบนะเป็นเม็ดปลามังกรน่ารักดีนะอ่ะโอเคครับต้องบอกราคาด้วยมันเดี๋ยวงานเข้า
ครับผม รีบดักคอเลยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเท่านั้นน่ะ อันนี้สวยๆนะมาเลือกเลย
แก้วแดงหกร้อยครับ
แล้วสีเหลืองเท่าไหร่ครับ
สีเหลืองเอ่อหน้าห้าตัวเอ่ออันนั้นนกแก้วเลิฟเหลืองแปดเอ่อเก้าร้อย
ครับ อ่าสิบตัวเก้าร้อยนะเลิฟเหลืองราคาสิบตัวเก้าร้อยบาท อ่าน่ารักดี อันนี้ฮะ
นั้นหางเหลืองสี่ร้อยห้าสิบ
อันนี้หางเหลืองนะไม่ใช่เลิฟสี่ร้อยห้าสิบเป็นหางธรรมดา ห้าตัวสี่ร้อยห้าสิบ
ไม่ธรรมดาครับ
โอเคฮะปลาเยอะดีครับ
ร้านผมเนี่ยยกทุกชนิดก็เมื่อยแล้วครับ
อ่าครับผม
อ่าวันนี้มันหลายชนิดครับ
กลับบ้านไปนวดน้ำมันต่อ อ่ะ
ต้องขายหลายชนิดครับขายชนิดเดียวเดี๋ยวขายไม่ดีก็แย่เลยต้องขาย
โอเคครับหลายหน้านะดีครับพี่หลายหน้า มี เอฟ ซี เยอะนะร้านนี้คนชอบ กระทิงกระทิงไฟนะนี่สามร้อยแดงๆ สวยนะสามร้อย
สิบสองนิ้วสิบสองสิบห้า
ประมาณสิบสองถึงสิบห้านะตีไปสิบสองดีกว่า
เลยเพราะว่าถึงนะถึงเบอร์สิบสองอ่ะ
เลยป่ะฮะ อ๋อโอเค
เลยอ่ะ
ขอหดตัวหน่อยนะ โอเคครับประมาณประมาณ ตีไปสิบสองถึงสิบห้านิ้วกัน ก็มีหลายตัวนะ ก็เนี่ยหางแดงๆเลยนะลายแดงๆดูที่จุดนะครับจุดแดงๆเยอะๆสวย กินกุ้งฝอยแช่ได้นะกุ้งเป็นก็ได้ ก็มีขอนไม้เขาหน่อย
ไม่ไม่กระทิงกระทิงไฟของผมมันกินพวกมักกะโรนี
เพราะเพราะอะไรครับพี่
มันมันมาจากพวกอินเดียมาจากนู้น
มักกะโรนีนะ
อ่ามักกะโรนีพวกพวกแป้งพวกอะไร
มัก มักกะโรนีต้องต้องต้องอิตาลีดิ
อ่าเอออิตาลีต้องสเต็กแล้ว
<laughs> อิตาลี โอเคฮะ
ต้อง พิซซ่าอะไรอิตาลี
โอเคฮะ อ่าประมาณนี้นะ แล้วมักกะโรนีพี่ใบต้มเปล่า
ฮะ
ต้มให้เขากินไหมพี่
ออกไปต้ม
เอาเอาแข็งๆเลยนะโอเคโยนแข็งๆเลยนะ
ได้โยนแข่ง
อย่าไปทำตามนะอย่าไปทำตาม อ่าแล้วก็ด้านนี้มี red tail นะฮะ red tail
ลูกน้องคู่ผม
สิบตัวราคาเท่าไหร่พี่
สามร้อยบาท
อ่าสามร้อยเผื่อเผื่อ เอฟ ซี ไปซื้อขุนเล่นนะ สิบตัวสามร้อยแล้วมีสิบสองตัว
ราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกันนะของครับอ๋อโอเคครับผม
แต่คนละไซส์ มีไซส์ซอกคอกับไซส์ติดหู
อ่าฮะ งงงงเลยเนี่ย งงแต่ปีใหม่ครับผม
หนึ่งหกห้าห้าร้อยบาทครับ
อ่ะ
ไซส์สวยๆเลยครับ
อ่ะเสือพ่นน้ำนะครับ
ตัวละร้อยกว่าบาท
นี่
ไม่มีใครขายครับมีที่นี่ขายไซส์สี่นิ้วแล้ว
เสือพ่นน้ำ ต่อไปยี่สกไทยนะนี้ อ่ะยี่สกไทยนี่เจ้าแตงไทยนะ นี่ยี่สกไทย
สองถุงคิดพิเศษไปแล้วกันครับคิดไปพันหนึ่งครับ โอ้โห เท่าเดิม
อันนี้ฮะ
ราคาส่งแล้ว
ยี่สกไทย ต่อไปกระสูบขีดนะด้านในนี่ อ่ากระสูบขีด
คำเดียวพอ
อันนี้
ได้ไหมขายช้าหน่อย
กระสูบขีดอ่าเห็นไหม
นะ
อ่านี่
นะถูก
ปลา กระสูบขีดเนี่ยถ้าอยู่ตามเขื่อนตกมันเลยนะเนี่ย อันนี้กระสูบขีด
ไม่ต้องอยู่ในเขื่อนครับ อยู่ในบ่อเขาตกมันครับ
เอ้าตกไงพี่ได้บอก
เอ้า
แปลว่าตกกันที่บ้าน
ใส่บ่อดินหน้าบ้านครับตกเอา
โอเคฮะเพลินดีนะเพลิน อ่าโอเคครับประมาณนี้แต่ได้อยู่นะ ตกตามท้องร่องก็ได้อยู่
อย่าดิท้องร่องไม่ค่อยมีดิ
อ๋อต้องต้องบ่อยนะโอเคครับ
ใช่เพราะเราต้องไปปล่อยอะดิก็มี
อ่าต้องใช่ใช่ต้องปล่อยฮะเพราะเขาอยู่ตามแม่น้ำ
ถ้าไม่ปล่อยมันไม่มีแล้วธรรมชาติอะ
อันนี้ อ่าตะภาคเหลือง อ่าตะภาคเหลืองสวยนะ สิบตัวราคาครับพี่ต้องราคา
ร้อยแปดสิบบาทครับ
ร้อยแปดสิบนะ
ครับผม
โอเคผมครับต้องเน้นราคาเดี๋ยวมาให้ผมนับตัวอีก
ร้านทำ L ทำ L อยู่ข้างนอก
อ่านี่ฮะ แล้วก็มีนี่อ่าเสือตอนี่วิสี่ร้อยเสือตอลายเล็กนะแม่น้ำโขงของเราแม่น้ำมูล อันนี้ฮะ
ได้ผมได้ครับ
สี่ร้อยนะครับ
ใหญ่
แล้วก็เทพานะนี่เทพาสิบตัว
ใหญ่อย่างนี้ก็มี
ฉลามน้ำจืดนะดูครีบเขาอ่าครีบเขาเหมือนฉลามดีฮะ
น้ำจืดทั้งร้านครับร้านเนี้ย
เอาเหรอครับ
ครับผม
ไม่ไม่มีเป๊ปซี่เหรอพี่
ไม่มีครับที่นี่ไม่กิน
โอเคนะโอเคไม่กินนะ
ดูหุ่นดูหุ่น
โอเคดีต่อสุขภาพดีครับดีดีดี
ปลาพัวหมด
อย่าคุยมากครับเดี๋ยวจะงงนะ อ่ะโอเค นะเสือตอนะสี่ร้อย อ่ะอีกถุงหนึ่ง อันนี้ก็เล็กลงมาหน่อยครับอ่าสองห้าศูนย์นะนี่เหลืองๆเห็นไหม อ่า ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็นี่ปลาปลากดคังนะนี้ นี่กดคัง
ล้อเล่น
กดคังนะฮะ
เอาแค่นี้อ่ะมีอีกนะจะเอาหรือเปล่า เอาเอาสามเอาสามห้าตัวใช่ไหม
แล้วก็ สวายเผือก
อ่าเดี๋ยวพี่แพ็คให้ใหม่
อ่ะสวายเผือกนะ
กี่ร้อย
ปลากดหัวเสียม
ถ้าโอนต้องจ่ายห้าร้อย
นี่ฮะกดหัวเสียม
พี่ตา เนี่ยถูกใจเนี่ย
แล้วก็มีบอเนียวนะนี่บอเนียว อ่าบอเนียว นี่ เก้าตัวสี่ร้อยโอเคหนักอยู่
ได้ครับ ตา
แล้วก็มีปลาปลามูดนะครับ
แล้วเนี่ยตาแม็กซ์งูเห่าสามห้าตัวนะ
ปลามูดหน้าตาเป็นอย่างนี้ ปลาปลาแพะเขียว
ถามได้นะครับ
นี่แพะเขียว
ถามผมนะครับอย่าไปถามยูทูบเบอร์
<laughs> เนี่ยแพะเขียวอ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยฮะ น้องหลบใบไม้ อันนี้ประมาณนี้ โอเคแพะเขียว
โอ้ฝั่งนู้นก็ยังมีอีกนะที่ไม่ที่ของฝั่งนี้ไม่มีอ่ะนั่นน่ะ
ได้เดี๋ยวไปถ่ายให้ครับ
นั่นน่ะวางวางอยู่หน้าร้านอ่ะ
อันอันนี้อันนี้แพะเขียวกี่บาทพี่ห้าสิบตัว
ห้าบาท
ราราคาตัวห้าบาท
เย่
คูณเข้าไปนะ โอเคครับผม
ห้าคูณห้าสิบก็สามร้อยอ่ะ
ฮะ
โรงเรียนพี่สอนแบบเนี้ย
โอ้ เครียดเลยนะ โอเคฮะ ถูกละ ถูกละสองร้อยห้าสิบอ่ะโอเค ต่อมาปลาปลาหมูลายเมฆนะฮะ นี่หมูลายเมฆ
น้อง ไม่คิดจะเพิ่มอะไรเหรอ สามสิบห้าตัว
หมูจักรพรรดิ
สามสิบห้าตัว ขอเอาสองถุงให้ สามสิบห้าตัวช้อนงูเห่าไทยอ่ะ
ตะกับหน้าแดง เดี๋ยวตะกับหน้าแดง
พี่กุ้งหาได้ปะ
ไอหนึ่งหกห้าสี่ตัวเท่าไหร่
ห้าร้อยจ้ะ
อ่ะหนึ่งหกห้านะฮะนี่หนึ่งหกห้า
ไซส์สวยไซส์ไม่มีใครขายครับไซส์เนี้ย
สี่สี่ตัวห้าร้อยบาทอ่ากำลังดีฮะ
สี่นิ้วกว่าเนี่ย
มันก็ตกตัวหนึ่งร้อย
ร้อยยี่สิบห้าบาท
อ่านี่ฮะ
ขายปีก สองไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบสองร้อยสองร้อยห้าสิบ
ขายปีกและขายขาด้วยพี่ มีขาด้วยมาปีกขาน่อง
เพราะว่าเราขายปีกอยู่แล้วเรารู้
โอเค
สองถุง
สองถุงนะได้ครับ
นี่อ่ะโอเคครับไม่กวนพี่ใบละ
ไปส่งตอนสิบเอ็ดโมงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กุ้งขอทะเบียนรถ
แปดสองแปดสอง
อ่ะ
เดี๋ยวผมให้ยูทูบเบอร์ไปส่งให้ครับพี่กุ้ง
<laughs> เดี๋ยวบริการไปส่งให้นะ
แปดสองแปดสองบ่ายโมง
ก็ก็เห็นพี่ขายปีกกับผมก็งงถามว่ามีขายน่องเปล่าน่องขาอย่างเงี้ย อ่ะ
ไอแอมหัวข้ามหมดแล้วนะ
โอเคนี่
แปดสอง
คอชา red dot
บ่ายโมงใช่ไหม
อ่าฮะ red dot ก็สวยนะฮะ red dot สวยดีนะ พี่ไบรท์ red dot ได้เท่าไหร่ครับ
สิบเอ็ดโมง
นี่
ไม่ไม่ได้วัดเลยครับพี่ มันมันกินเมียเอาไปเทไง
อ่ะเจอลูกพี่
เอาไปเทเหรอ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับพี่ไบร์ทติดธุระอยู่นะ
ออกไปเทเองถุงเดียวใช่ไหมขายรูดเลย
อ่ะ นี่ อ่ะ ราคาเท่าไหร่ครับเผย
โอ้โหราคาราคา
ราคาราคา
อันนี้สองร้อยห้าสิบครับ
อ่ะสองร้อยสิบโอ้สวยนะ อ่ะ ประมาณนี้ สวยนะ แดงแดง จุดแดงจริงๆนะ
อันนี้สี่ร้อยบาทครับ
อันนี้สี่ร้อยโตขึ้นมานะครับพี่
ใหญ่ขึ้นมาครับอย่าบอกว่าโตขึ้นมาดีครับ
ใหญ่ขึ้นมานะ ใหญ่ขึ้นมาโอเค
อ่า
อ่านี่ฮะ สวยนะ มันอมฟ้าฟ้าด้วยอะ สวยสวย นี่ซิลข้าวสาร
สวยๆส่วนใหญ่มีผัวหมดแล้วนะ
อ้าวเหรอครับ
อ่า
โอ้เป็นอย่างนั้นซะ
ใช่ใช่สวยๆไม่รอดมาถึงเราหรอก
โอเคฮะ
เออมีผัวหมด
ตายเลย ซื้อปลาไม่ให้ซื้อคนพี่ <laughs> เอามาตะกับหน้าแดง
ส่วนใหญ่คุยใครๆคุยกับพี่รู้เรื่องหมดอ่ะ
โอ้ต้องคิดนิดนึงนะ คิดอึ้งประมาณสามวิ อ่ะตะกับหน้าแดงนะนี่สวยๆ พี่ใบนี่ปลาลูกเล่นเยอะมาก ตะเพียนหางยาวนี่สองร้อยห้าสิบโอ้ลองดูสิฮะ เมตตำมังกรได้เลยนะฮะ นี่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 เห็นไหม นี่สองร้อยห้าสิบ หางยาวเลยนะครับ หางยาวเป็นริ้วเลยนะ นี่
งูเห่าพม่ากับไทยมันต่างกันสีเหรอ
อ่าใช่ใช่ใช่ต่างกันที่จุดด้วย
นี่ฮะงูเห่า
จุดเหรอ เนี่ย
อันนี้เป็นงูเห่าไทยนะฮะ
อันนี้ไทย
ถ้าเป็นผมถามว่าบอกแตกต่างที่ชื่อ <laughs> แหมที่คนอื่นตอบละเอียดเลยนะ
ใช่ครับมีแค่ตัวใหญ่
อ่ะมาดูมุมข้างบนบ้างฮะ อาร์ ที จี นี่ อาร์ ที จี อ่าประมาณนี้แล้วก็มี high black นะครับวันนี้ high black สตอ ลายคู่นะครับห้าตัวแปดร้อยบาทอ่ะตัวเล็กนี่นะห้าตัวแปดร้อย high black พันแปด กระทิงไฟเผือกนี่แปดพันห้าอ่ะเดี๋ยวไปดูมุมนู้นหน่อย นี่ครับเขาบอกว่าเป็น rare item นะ แปดพันห้าอ่ะน้องอยู่อย่างนี้ อ่ะนี่ฮะ แล้วก็ไหลน้ำจืดมอเล่นะเสือดาวนี่ พันแปด อันนี้ฮะ ตะเพียนหางยาวนี่ฮะสองร้อยห้าสิบ งวงช้างก็มีนะช่วงนี้นี่
ง่ายเลยง่าย
อันนี้ฮะเสือต้อนลายใหญ่หกร้อยห้าสิบ
ก็ดูเลยนี่มันแปดมีข้างล่างอีก
เนี่ยใหญ่นะเออ
เอาเลือกดูเอามีมีให้เลือกหลายตัว
นะฮะ
ไม่ไม่พอใจก็โยนทิ้งไปเลย
<laughs> ไฮแบ็กพันแปด อย่าโยนพี่เสียดายถุง
ไอ้พวกนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
อ่ะ
อันนี้สองพันสามอันนี้มีเซอร์อันนี้ไม่มีเซอร์
อ่ะ อ่ะฮะ ถ้าเซอร์นี่คือไอแบบ
เซอร์เซอร์อะมอมเอออ่าอ่าใช่ใช่
มอมมอมไม่ดูไม่ไม่ดูแลตัวเอง โอเคฮะ
ไม่ค่อยดูแลตัวเองอันนั้นเซอร์เซอร์
ถ้าถ้ามี ถ้าไม่มีเซอร์ใช่ไหม
อ่า
ถ้าไม่มีเซอร์ดูแลตัวเองถ้ามีเซอร์ไม่ดูแลตัวเอง
อ่า กระทิงไฟเผือก
อ่าเมื่อกี้ถ่ายพี่สวยดีนะอันนี้ อ่า
อันนี้มีชิป
สวยนะ อันนี้ของอินโดป่ะฮะ
ไหน
บ้านเราป่ะฮะหรืออินโด
เฮ้ยมันอยู่เมืองไทยแล้ว
เมืองไทยนะโอเคนี่โหสวยนะ
เอออยู่เมืองไทยแต่มันมาจากอินโด
โอเค <laughs> โอ้ยงงเลย แต่กระทิงไฟเลยนะอ่ะซิลม่วงอันนี้ อ่านี่ฮะ สกับหน้าแดงอ่ะหมูลายเมฆ คาริเนานะฮะอันนี้นีออน ซิลเพชรน้อยนะปลาไทยคลาสสิกนะอ่ะ ซิลเขียว เขียวนะครับคูโบไตนะอ่ะโอเคนี่เป็นงี้ น้องจะซีดหน่อยนะยังไม่ปรับตัว คูลี่อ่ะนี่คูลี่
น้องอย่าไปดูนะช่องเนี้ยพยายามอย่าไปดูดูแล้ว
ซิลสามจุด เพราะเพราะอะไรพี่ดูเดี๋ยวเดี๋ยวหลงใช่ไหม
เออ เออยูทูบเบอร์เขา
โอ้ ฮะ ดัสโนว่า นี่ฮะ ก้างพะล่วง
น้องเขาก็ดูพี่อยู่เหมือนกันเนี่ย
นะฮะ
เนี่ยน้องอ่ะ ตาทำ
อ่ะเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ หมูกระดงสูงนะก็มีโลมาน้อยอันนี้ของโซนร้านพี่โรดอีกฝั่งหนึ่งนะ
เฮ้ย
อ่ะแล้วก็งวงช้าง
ไฮแบ็คพันแปดฝั่งนี้มีป่ะไม่มีแล้วเนาะ
นีออนก็มีอย่างนี้นะอันนี้คาร์ดินัล นีออนนะอ่างวงช้าง งวงช้างช่วงนี้มีด้วยนะเนี่ยนี่
นอนดำไม่มีค่ะ
เห็นไหม นะฮะงวงช้าง
แล้วก็หมู เอาไว้ขายป่ะ
ออโต้ออโต้นี่ออโต้
สามตัวสามร้อยราคาไม่แพ้
หมูกระดงสูงนะนี้
สู่ของมังกรเจ๊มาเอาวางฝั่งนี้หน่อยช่องว่าง
นะครับที่โรดมีเยอะมากเลยนะโอ้โห
สามร้อยค่ะ ยี่สิบตัว สิบห้าบาท
นะฮะ
ซื้อข้าวหวานมี
แล้วมีปลาปลาเป้าแคะนะฮะ
นะ
ข้าวขวัญมีเล็กมีใหญ่พี่
เป้าแคะ กระเสือตอนนี่ฮะห้าตัวแปดร้อยบาท ตามนี้นะ สมมาตาลายสั้นนะนี้ นี่น่ารักดี ปลาแพะปิกมี่ ปลาปิกมี่ตัวจิ๋วๆนะ อ่ะประมาณนี้ครับเยอะเลยนะ
เอาตามลำบากเลยครับ
อ่ะครับผมตามสบายดีกว่าพี่ อ่ะเดี๋ยวขึ้นเบอร์ร้านพี่โรจน์นะครับพี่ไบรท์บ้านโป่งอ่ะเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ
สบายมันต้องลำบากก่อน
อ่ะต้องลำบากก่อนถึงเจริญนะโอเค ขึ้นเบอร์ตรงหลังได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
หลังขึ้นไม่ขึ้นขี้กากแล้วพี่
ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีเกลื่อนนะอ่ะโอเคครับ
ใช่ครับเพิ่งหายเพิ่งหาย
<laughs> หมวยบ้านโป่งนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจ๊หมวยสวัสดีครับ
วางไว้ก่อน
โอ้ยกำลังคัดเลือกเลยเนี่ยโหน่ารัก
เกลือเผือกเล็กค่ะ
อันนี้ตัวเท่าไหร่เนี่ย
เกลือเผือกเล็ก
ตัวกี่บาทนะ
มันมีสามสิบตัวก็ร้อยแปดสิบสี่สิบตัวก็ร้อยแปดสิบมันคัดสองไซส์อยู่
สาม โอเคครับสามสิบตัวถึงสี่สิบตัวร้อยแปดสิบบาทนะถุงนึงนะ
ได้ค่ะใช่ค่ะ
นี่สวายเผือกเท่าไหร่ครับโอ้โหใหญ่มาก
ตัวสองตัวสามพัน
อ่าโอเคครับ
ของถูก
โหใหญ่นะอันนั้นเหมือนสั้นด้วยครับ
สั้นค่ะ
โอ้
สั้นสั้นน้อยสั้นมากเนี่ยพอมันถุงรั่วมันชนตู้
สามตัวสามตัวหรือสองตัว
สองตัวสามพัน
ส สองตัวสามพันอ่าโอเคครับสองตัวสามพัน
แต่ตอนนี้มันชนอยู่ตอนนี้น่าจะ
อ่าครับผม อ่าฮะเนี่ยซักเกอร์ แล้วมีเต่าเต่าญี่ปุ่นนะอันนี้ ปลาตะเพียนนะฮะทองอินโดตาดำ จะเนื้อส้มๆเลยนะ สัปดาห์นี้กี่บาทครับเจ๊หมวยไซส์นี้
สามร้อยห้าสิบ
ครับผมสามร้อยป่ะฮะ
สามห้า
สามร้อยห้าสิบอ่าโอเคครับ
ใหญ่หน่อย
สามร้อยห้าสิบตัวใหญ่ เนี่ยสามร้อยห้าสิบนะไซส์ใหญ่สัปดาห์นี้ อ้วนน่ารักเลยนะครับ
ใช่อ่ะ
นี่ หลังยกอยู่นะตัวนี้
ตอนนี้เอามาใหม่
อันนี้ฮะ
เอามาใหม่
อันนี้อันนี้ปลากายเผือกนะ เจ๊หมวยกายเผือกสองตัวเท่าไหร่ครับ
ห้าห้าร้อย
ห้าร้อยอ่ะผมครับ สองตัวห้าร้อยสวยนะ แล้วก็มีปลาปลากดกับหัว เนี่ยฮะ ปลากายเผือกก็มีเยอะนะครับมาเลือกได้เลยนะเยอะมาก หลายถุงนะนี่ อ่ะ ซักเกอร์เผือก อันนี้ฮะอันนี้ก็ ซักเกอร์ดำธรรมดานะฮะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบมีสิบตัวนะครับอ่ะขอบคุณครับคุณพี่ ยี่สกสองตัวนี้เท่าไหร่ไซส์นี้
ตัว ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบผมครับ อ่าประมาณนี้นะ อ่ะอันนี้อันนี้จะดำร้อยเดียวนะ สองสองตัวร้อยเดียวโอเคครับ
ยี่สิบเอ็ด
อ่าเนี่ยประมาณนี้นะอ่ะ อันเนี้ยครับ
คุณนะคะ
อันนี้อะไรครับคุณพี่ อ่าลองดูฮะ
ชะอี
อ่าปลา
ชะอี
ปลาชะ
ชะอี
ชะอีนะฮะตัวเท่าไหร่ครับ สองร้อยผมครับชะอีนะไซส์เริ่มโตแล้ว อ่านี่ก็โฮ่ฮะ กะโฮ่กะโฮ่นะฮะ
โอ้ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบสามตัวนะครับโอเค อ่ะถุงถุงนี้มีสี่ อ่าครับผม ประมาณนี้อันนี้ฮะ ยี่สกไซส์ไซส์ใหญ่หน่อยสี่ร้อย อ่าดูงี้นะนี่ ชะอีนะครับชะอีร้อยห้าสิบ นี่ ชะอี อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะฮะ ก็ปรากฏ ปรากฏทองคำนะฮะนี่ นะฮะ ถุงนึงก็สามสิบตัวนะ เท่าไหร่นะพี่ กดทองคำร้อยห้าสิบบาท อ่ะ ยี่สิบห้าตัวเท่าไหร่ฮะ ร้อยห้าสิบบาทอ่าโอเคครับ นี่ก็มีชามหางไหม ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะอ่าโอเคครับ ปลาแรดดำเนี่ยฮะ
แล้วดำร้อยร้อยสี่
ร้อยสี่สิบนะครับมีทั้งหมดสิบห้าตัว อ่าโอเคครับ
โคตรยากยากโคตรยาก เละหนึ่งนาง
เล็บมือนางเท่าไหร่ฮะ
ตัวละสองบาทร้อยตัวสองร้อยบาท
อ่าโอเค ร้อยตัวสองร้อยบาทนะตัวสองบาท ตะเพียนแพลตินัมจิ๋วเนี่ยฮะ
อ่าร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบมีสิบตัวป่ะครับ
น่าจะ
อ่าประมาณสิบตัวได้นะอ่าส่งครับ แล้วก็มีปลากายนะลูกปลากาย
ร้อย
ครับผม สองร้อยนะฮะอ่าผมครับ
ร้อย สามสิบตัว
สามสิบตัวสองร้อยปลากายไปขุนได้เลยนะ ตะเพียนอินเดียเนี่ยครับ
เทียนอินเดียร้อยเดียว
ร้อยเดียวโหหลายตัวนะ เนี่ยดูดิยี่สิบตัวร้อยเดียว อันนี้โห อันนี้ ฉมังไหม อ่าปลากายไปแล้วนะเมื่อกี้ สองตัวห้าร้อยอ่าโอเคครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นเบอร์เจ๊หมวยนะครับอ่ะเดี๋ยวไป